ก็จะรู้เลยว่ามือถือเครื่องนี้มีกี่คนที่มีลายนิ้วมือ
ที่สัมผัสบ้าง
นะครับนะอันนั้นทุกอย่างก็จะ reverse กลับไปที่ คนที่ต้นทางนะครับ
ก็แสดงว่ามันมีขบวนการปกปิดข้อมูลใช่ไหมครับถึงต้องทำแบบนี้ ใช่ไหมถ้ามีการสลับโทรศัพท์ได้ก็แสดงว่าต้องการปกปิดบางอย่างเกี่ยวข้องกับเครื่องจริงๆที่ไม่ใช่แค่ข้อมูล ซึ่งเป็นอะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าทาง ดี เอส ไอ คงจะสืบได้เร็วๆนี้ครับ นะ
การล่องเรือของ ดี เอส ไอ วันนี้ทางคุณมีการคาดหวังที่จะเจอพยานหลักฐานนะครับหรือว่า
ถ้าถามผมนะ ผมมารู้หมดแล้ว แต่ว่าเนี่ยวันนี้ผมเนื่องจากว่า ผมไม่อยากลงนะผมจะให้น้องๆลงไปนะครับเพราะว่าผมไปจำลองกันมาหมดแล้ว
ไปสองรอบแล้ว
ผมไปทำผมทำมาหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วตั้งแต่สามปีที่แล้ว
แล้วก็วันนี้ ผมมีภารกิจวันนี้เช้านี้ที่ศาลนนทบุรีกับคุณหมอนภพัฒน์นะครับหมอนิติเวชที่จะมีการฟ้องร้องกันในคดีวันนี้นัดพร้อมเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีใกล้ๆเที่ยงแต่ว่าเช้านี้ก็จะให้น้องๆทุกคนได้ได้ขึ้นเรือไปเพราะว่าถ้าผมเอาคนขึ้นไปผมก็จะไม่มีน้องๆได้ขึ้นอีกผมก็เลยวันนี้ผมจะไม่ขึ้นผมจะแสดงมาอยู่ที่นี่แล้วกันแล้วผมมีหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับทุกทุกทุกท่านวันนี้นะครับ
พี่อัดคะแปดจุดที่ว่าเนี่ยค่ะ มีจุดไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่ามันมี
ทุกจุดอะ
มีมีอยู่สองจุดมีสองจุด มีสองจุดเรายังยืนยันจุดเก้าสิบสอง จุดหนึ่ง
จรัญจรัญเก้าสิบสอง
จากนั้นเก้าสิบสองจุดหนึ่งแล้วก็จุด ยี่สิบสองอ่ะยี่สิบจุดสามหกจุดหนึ่ง
เป็นจุดที่แบบว่าที่เราสงสัยใช่ไหมคะว่าที่มือของแตงโมความทราย
คือคือจุดสองจุดเนี่ยเป็นจุดที่เราคาดว่า น่าจะหายไป นะน่าจะหายไปคือ ยี่สิบจุดสามหก นะ นะครับเอาว่า ขณะนี้เราเราเราเชื่อว่าน่าจะหายไปตอน ยี่สิบจุดสามหก มากกว่าที่จะหายไปตอน ตอนที่จรัญเก้าสิบสองเนาะ
จรัญเก้าสิบสองก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สอง
นะครับแต่แต่น้องแตงโมเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ตกเรือแน่นอนนะครับเราพิสูจน์กันมาแล้วนะครับพร้อมกับทีมดีไอนะไม่ได้ตกเรือไม่ได้โดนไม่ได้โดนเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่คำฟ้องเอางี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คนบนเรือพูด อันนี้เราพิสูจน์แล้ว แล้วก็เราก็รู้แล้วว่าตำรวจคนไหนวางแผนให้นะ นะครับตำรวจคนไหนวางแผนให้ตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องกับรถหรูตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะครับเราเรารู้ตัวหมดนะเอางี้ว่าเรารู้ตัวหมดนะแล้วก็เจ้าพ่อคนไหนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเจ้าพ่อคนไหนที่เกี่ยวข้องกับรถหรูเจ้าพ่อคนไหนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอันนี้ก็ตำรวจก็ไปกินนอนบ้านเขาเราก็ทราบหมดแล้วนะครับทุกขั้นตอนตอนนี้เราทำไปไกลแล้วนะครับต้องต้องบอกว่าพวกผมทำกันไปไกลแล้วนะครับเพราะนั้นไม่กล้าพูดหรอกครับว่าประมาณเมษาเนี่ยนะครับเราจะขอเป็นคดีพิเศษนะครับในคดีค้ามนุษย์ในคดีค้ามนุษย์ต้องบอกก่อน
อาจารย์ปานเทพครับก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ภาพที่เรียงต่อกันหลายร้อยรูปนะครับอันนั้นก็คือเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร
คดีหนึ่งคดีหนึ่งครับอันนี้เป็นตัวอย่างว่าวิธีการทำงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย เวลามันคนเกี่ยวข้องเยอะๆเนี่ยเขากวาดทั้งหมดครับอันนี้เป็นคดีหนึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคดีไหนนะครับให้เห็นวิธีการทำงานว่าเขาทำงานอย่างละเอียดเช่นเดียวกันกับคดีนี้คนเกี่ยวข้องมากเท่าไหร่แล้วก็กวาดทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะกลับตัวมาเป็นพยานหรืออยากจะเป็นจำเลยร่วม ซึ่งตอนนี้ผมยืนยันว่ามีหลายคน ต้องการเปลี่ยนตัวเองมาเป็นพยานและมาให้ข้อเท็จจริงเนี่ยมาก
เราเป็นนั่นเนี่ยมีอะไร
มีป่ะ
มีผมมีหมูหันมาอยู่
อ๋อมีมวลด้วยโอ้โหมี
ครับเดี๋ยวมีของมีขนมมีอะไรมา
ครับ
สารก่อนตาม ไปสาร
ครับพี่
ที่เอามาจากบางแจ๊ก็คือเป็นโทรศัพท์โคลนนิ่ง
ฝากชมน้องตองด้วยนะระวังระวัง
เข้าใจผมมาก
ที่เขาลงน้
ได้เลยหุ่น มันหุ่นเลยอะอาจารย์ แต่ตอนนี้ผมลุกไม่ได้ครับ
คนไหนพี่ โอเค เอาไม้ตัวไหนอ่ะ เขาบอกว่าเปลี่ยนไปใช้ไลท์ไลท์ยูพี่กบแล้ว พี่ลงแล้ววันนี้พี่ลง ดีไทยไหม
มาแล้วครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็
อ่าครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการสัมภาษณ์ของอาจารย์ปานเทพแล้วก็ ในส่วนของคุณอัจฉริยะนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นะต้องขออภัยคุณผู้ชมเนื่องจาก มันร้อนจัดนะครับอาจจะมีภาพบางส่วนบางตอนที่หายไป แน่นอนครับตรงนี้เป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือของทางด้าน ดี เอส ไอ นะครับแล้วก็เป็นเรือของทางด้านสื่อมวลชนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ดี เอส ไอ จะอนุญาตให้สื่อมวลชน ได้ลงเรือลงไปเก็บ ภาพบรรยากาศในการตรวจสอบพื้นที่แปดจุดวันนี้นะครับ ก็จะมีบางส่วนนะครับที่ทางด้าน ดี เอส ไอ ได้อนุญาตไว้นะครับ นี่จะเป็นเรือที่ติดตามเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ไปทั้งหมดนะคุณผู้ชม แต่ทางด้านขวาผมก็จะเป็นเรือของทางด้าน ดี เอส อาร์ เรือของสื่อมวลชนนะครับ
ก็มีการเปิดเผยว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวน การ
เดี๋ยวเราจะได้เตรียมตัวในเรื่องของการลงเรือ
ศาลก็มีการ ปฏิบัติการพิเศษในการลงที่สถานที่เกิดเหตุคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาหรือว่านางสาวภัทรธิดาพัชรวีรกุลนะคะ ผู้ร้องให้สืบสวนสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีซึ่งมีข้อพิรุธอันเป็นเหตุสงสัยที่เชื่อว่าไม่พ้นออกมาจากที่
น้ำนะครับก็จะมี แปดลำเป็นของ
กระบวน
สองลำแล้วก็เป็น แปดลำนะครับแล้วก็แน่นอนว่าจะมี
โดยการ
ที่วันนี้เนี่ย
เจ้าพระยา
คร่าวๆคือจะในทะเล
ทางคณะพนักงานสอบสวนจะใช้เรือพิเศษ
อัปเดต
และ
บ้าง
ปฏิบัติการพิเศษลงตรวจพื้นที่ตลอดลำน้ำเจ้าพระยา
กันเขาจะ เป็น จับตามอง
โดยใช้เรือปฏิบัติการ
เป็น
ห้าลำค่ะจะเริ่มตรวจตั้งแต่เรือเกิดเหตุได้แล่นไปตามเส้นทาง
ระยะเวลา
ค่า จี พี เอส
อ่านี่เป็นเจ้าโฉมหน้าของเรดาร์นะครับที่ตรวจสอบ แล้วก็เป็นเครื่องมือของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดี เอส ไอ นะครับ
ซึ่งสภาพใต้น้ำเป็นทรายเป็นดินกรวดมีความลึกกระแสน้ำและก็จะใช้เครื่องมือสแกนเนอร์นะคะตรวจพื้นที่เพื่อที่จะทราบถึงสภาพทางกายภาพ บนฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดเส้นทาง
เดินได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวผมขอแทรกตัวไป
ท่าเรือร้านอาหารนะคะโรงแรมที่พัก
วันนี้มีการใช้เทคโนโลยีนะคะ
อ่าเรียกได้ว่าจัดเต็มครับคุณผู้ชมเป็นเจ้าตัวเลเนอ่าเลเซอร์สแกนนะครับคุณผู้ชม
โดรนนะคะอย่างที่ได้เรียนไปว่าวันนี้มีทั้งบนบกผิวน้ำนะคะแล้วก็บนอากาศเลยทีเดียวค่ะครบถ้วนทุกกระบวนการนะคะ นอกจากนี้ค่ะอาจารย์ปานเทพยังมีการตั้งข้อสังเกตไว้ทั้งหมดสามประการนะคะกรณีเรื่องของเหตุเรือล่มแตงโมค่ะโดยอาจารย์ปานเทพระบุนะคะประการที่หนึ่งค่ะในพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงตอนกลางคืนค่ะจะมีความสว่างพอดีค่ะจึงจะเห็นว่ามีจุดตกน้ำนะคะรวมถึงว่ามันเป็นวัตถุที่ขึ้นบนบกจึงไม่เหมาะกับการไปปัสสาวะท้ายเรือจึงระบุเลยค่ะว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้เลยนะคะสำหรับประการที่สองนะคะคุณผู้ชมบริเวณที่มีการสำรวจตลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคุณแตงโมหรือว่าคนบนเรือนะคะสามารถปัสสาวะได้ตลอดทั้งทางเลยค่ะ
ว่า
ที่อยู่ในร้านอาหารตลอดจนลากปาก
ครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยวันนี้ทางด้านโซน่า ทำไปครึ่งทางแล้วนะคุณผู้ชมในสำรวจ บริเวณลำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ทั้งหมดแปดจุดด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับประโยชน์ของโซน่าใต้น้ำ ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับจะอธิบายถึงสภาพของศพนะครับที่มีดินโคลนใบไม้ ติดที่ตัวศพแล้วก็จะสอดคล้องหรือขัดแย้งกับจุดตกได้เนื่องจาก โซน่าจะบอกถึงสภาพทางกายภาพนะครับตลอดลำน้ำการไหลของน้ำ ตื้นลึกเป็นต้นนะครับ ส่วนสแกนเนี่ยจะเก็บภาพที่เป็นจุดเส้นทางนะครับภูมิศาสตร์จะอธิบายถึงสภาพแวดล้อมนำมาวิเคราะห์นะครับ จุดพบศพหรือจุดที่สงสัยนะครับ เพื่อดูย้อนไปมาอย่างละเอียดนะครับทุกซอกทุกมุมสอดคล้องกับพยานที่เห็นนะครับ หรือติดตั้งมุมกล้องได้มีการสะท้อนของแสงหรือ ถึงจุด ที่ตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ที่ได้จากคลิปต่างๆในเบื้องต้น ที่นำเสนอกับทางด้านสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ